อีก อาจจะเข้าเหตุอุกฉกรรจ์อีก289อนุ5นะครับ เห็นว่าจะเปลี่ยนทนายโอ้สมเกียรติว่างนะครับเอาไหมสมเกียรติขอสักล้านหนึ่งเอาไหม สมเกียรติว่างอยู่นะครับ นะฮะอย่างหยุดเห่าอย่าไปกล่าวหาอะไรก็ตามที่ไม่มีหลักฐาน นะครับเอาเลยครับวันนี้แม่ยก FC ตัวยงต่างๆนานาที่คิดว่าตัวเองมีเงินถังช่วยแม่งเข้าไป นะครับ สมัยก่อนครับมีทนายคนหนึ่งครับเคยช่วยจำเลยคนหนึ่งครับทุกท่านลองย้อนเวลากลับไปนะครับ สมัยก่อนทุกคนจำได้ไหมครับผมเคยเล่าให้ทุกท่านฟังว่ามันมีทนายคนหนึ่งถือโฉนดจากพี่ผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ใจดี ให้ผมถือโฉนดเอาไว้ประมาณ4 ล้าน เพื่อเอาไว้ช่วยคนที่มีปัญหาในเรื่องของการประกันตัวและมีการเตรียมพร้อมเสมอ มีใครจำได้ไหมครับจำได้กดอีโมจิหัวเราะมา มีผู้ใหญ่ใจดีคนหนึ่งมอบโฉนดมอบอำนาจให้ผมถือโฉนดไปเพื่อเตรียมใช้ในการประกันตัวใครก็ได้ที่เดือดร้อนนะครับจำได้ไหมครับ ใครจำได้กดอีโมจิหัวเราะมาครับ และสุดท้ายผมก็ได้คืนโฉนดตัวนั้นไปกับผู้ใหญ่ใจดีคนนั้นแล้วครับ หนูนิดบอกจำได้ นะฮะ ในชั้นต้นผมได้มีการเตรียมตัวในเรื่องการประกันตัวคนบางคนจึงได้รับการประกันตัว แต่ในชั้นอุทธรณ์นี้ผมไม่เข้าใจว่าทำไมจึงไม่มีการเตรียมกันหรือเตรียมกันไม่พร้อมหรืออย่างไรทำไมจึงยื่นประกันไม่ทันข้อที่1ข้อที่2จริงๆแล้วเนี่ยควรจะเตรียมเอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ นะพรุ่งนี้นะครับนะพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้ ศาลฎีกาจะส่งคำตอบกลับมาให้กับศาลชั้นต้นว่าอนุญาตหรือไม่ นะครับฝากกดไลค์ด้วยครับพี่น้องครับ ผมเชื่อว่าไม่ได้ประกันตัวครับเนื่องจากสถานะทางคดีมันเปลี่ยนไปแล้ว1เป็นคดีอุกฉกรรจ์2แพ้มาแล้ว2ศาล3กลัวหลบหนีนะครับอาจจะมีการกลัวหลบหนี และ4ผมเชื่อว่าศาลฎีกาไม่น่าจะให้เพราะศาลฎีกามีความรู้สึกว่ามัน เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจมาก พรุ่งนี้ยังไงก็ไม่ได้ประกันครับเชื่อผมนะครับคุณเมย์สวัสดีครับคุณจารุวรรณสวัสดีครับ คุณนิตยาสวัสดีครับ พรุ่งนี้ยังไงก็ไม่ได้ประกัน และมันก็ยังคงเป็นสิทธิ์ของทางจำเลยที่จะยื่นประกันได้กี่ครั้งก็ได้แต่ถ้ามึงโดนครั้งแรกปฏิเสธเมื่อไหร่ครั้งต่อไปจะไม่มีทาง นะครับ นะครับ หยุดฎีกาดีกว่าไหมอ่ะในความคิดผมนะ ในความคิดผมคือหยุดฎีกาจะดีกว่าไหม วันนี้ถ้าเกิดมีคนบางคนหลุดออกมาจากเรือนจำได้ทุกท่านลองคิดดูว่าทนายคนนั้นจะเละขนาดไหน ทนายคนนั้นจะถูกตำหนิติเตียนหรือไม่อันนี้ไปคิดเอามีทนายบางคนถูกตำหนิติเตียนทั้งที่พารอดคุกรอดตาราง มีทนายรูปหล่อบางคนนะครับมีทนายเท่ๆบางคนพารอดคุกรอดตารางแต่ถูกจำเลยบางคนตำหนิติเตียนด่าทอด้วยซ้ำไป ทุกคนจำได้ไหมครับ แล้ววันนี้คนที่มาทำงานเนี่ยเขาทำด้วยความเต็มที่เขาสู้อย่างเต็มที่แล้วแต่ผลออกมาไม่เป็นบวกเป็นลบ นะครับ คุณคิดว่าทนายท่านนั้น มีคนแก่ๆอยู่บางคนที่มาด้วยเนี่ยมาทำไมก็ไม่รู้ นะครับ จะโดนตำหนิขนาดไหน นะฮะ FC นะครับ FC ที่เป็นคนจ่ายตังค์ FC ที่เชียร์จะออกมาถล่มทนายขนาดไหน ห่วยบ้างมีเพจบางเพจมาใช้คำว่าห่วย มีคนบางคนบอกว่ากระจอกบ้างมีคนบางคนบอกว่าไม่คุ้มค่าเลย ทุกท่านลองคิดดูสิ การเดินทางตั้งแต่ชั้นต้นมันผิดหรือไม่ แนวทางการต่อสู้มันผิดหรือไม่อันนี้ผมไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าตอนนี้ โอกาสลิบหลีตอนนี้ผมบอกให้เลยนะครับว่าชั้นฎีกาเป็นศูนย์ครับ วันนี้ผมกล้าฟันธงเลยนะครับว่าสองศาลแพ้ปั๊บชั้นฎีกาผมให้เป็นศูนย์เลยครับ ไม่มีทางได้ประกันตัวและการต่อสู้ในชั้นฎีกาอาจจะโดนเพิ่มโทษอีก อาจจะเข้าเหตุอุกฉกรรจ์อีก289อนุ5นะครับ เห็นว่าจะเปลี่ยนทนายโอ้สมเกียรติว่างนะครับเอาไหมสมเกียรติขอสักล้านหนึ่งเอาไหม สมเกียรติว่างอยู่นะครับ นะฮะสมเกียรติว่างอยู่นะครับ นะครับ เป็นไงครับวันนี้มีทนายท่านหนึ่งออกมาพูดแล้วนะครับหลังจากเริ่มแรกบอกว่ายกฟ้องแน่นอนวันนี้พูดไปตามข่าวสารเลยครับว่าจำ ไปไม่เป็นเหมือนกัน ผมจะบอกให้ทนายเขาอยากให้เปลี่ยนตั้งนานเชื่อผมเถอะ เวลาทำงานกันแล้วมันความรู้สึกไม่ดีต่อกันเนี่ย นะครับ ความรู้สึกมันไม่ดีต่อกันแล้วความเชื่อใจไม่มีต่อกันแล้วเนี่ยการจะใช้ทนายคนเดิมมันก็อาจจะไม่แนบแน่นไม่สนิทใจ นะครับไม่รู้ว่าการอุทธรณ์ตรงนั้นเหตุใดศาลจึงไม่รับฟัง ศาลไม่รับฟัง ข้ออ้างของฝ่ายจำเลย ไม่ว่าจะเป็นการอ้างในเรื่องเหตุสงสัยไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของการแทงความเห็นแย้งต่างๆไม่มีผลอะไรเลย นะครับ จริงๆครับ ไม่มีผลอะไรเลยครับในการอุทธรณ์ไปได้ข่าวอย่างนั้นนะครับแต่เดี๋ยวเราขอดูฉบับเต็ม นะครับการทำบุญ ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญสร้างนู่นสร้างนี่สวดมนต์นั่นสวดมนต์นี่ไปช่วยคนนั้นช่วยคนนี้ไม่สามารถช่วยให้พ้นกรรมได้ ผมจะบอกให้และวันนี้จะมีผลกระทบไปยังไอ้รูปหล่อสองคนด้วยซ้ำไป วันนี้มีคนออกมาแสดงบทบาทร้องไห้มี fake news ครับว่าลิงได้ประกันตัวแล้วมี fake news มีคนทำ fake news มีคนทำเป็นร้องไห้โคตรสงสารเลย โคตรสงสารเลย เราจะไปด้วยกันต่อไหมครับ FC ครับใครจะไปด้วยกันต่อไหมครับ โอ้โหนี่มึงตุ๊กตาทองนะกูว่ามึงรางวัลออสการ์นะเนี่ย เป็นไงครับ พี่จานผีผมคืนนี้จะพูดยังไงครับพี่จานผีหรือแม้แต่ ไอ้สองจาน ยามเที่ยงคืนเนี่ยวันนี้จะออกมาพูดอะไรไหมครับตอนนั้นเชียร์ไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นเชียร์ไม่ใช่เหรอเห็นเชียร์นักหนาเลยเว้ยเฮ้ยยกแน่เว้ย เฮ้ยยกแน่เว้ยสุดท้ายวันนี้ร่วงผมก็อยากจะรู้ว่าพวกจานทั้งหลายแหล่เนี่ยจะพูดยังไง ไอ้จานเที่ยงคืนกับอาจารย์ผีจะคุยยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้จะอวยอีกไหม จะอวยอีกไหม ผมบอกได้เลยนะครับว่าไม่รอดครับที่ผมพูดนี่ผมเอาจากประสบการณ์การเป็นทนายความของผมมา20 กว่าปี จริงๆและวันนี้ผมเชื่อว่าพรุ่งนี้คำสั่งศาลฎีกาที่กลับมาคือไม่อนุญาตให้ประกันตัว ผมเชื่อนะครับแต่ถ้าอาจเขายังมีบุญเขาอาจจะได้รับการประกันตัวมาสู้ข้างนอกแต่ถ้าคนบางคนหมดบุญแล้ว นะครับนะฮะหมดบุญแล้วนี่นะครับคนบางคนหมดบุญแล้ว ทุกอย่างก็จบ นะฮะนะครับเมื่อคนบางคนหมดบุญแล้วนะครับทุกอย่างก็จบนะฮะ นะครับเราจะไม่พาดพิงบุคคลที่3นะครับขอให้ทุกท่านดูดีๆนะครับแอดมินถ้ามีอยู่ก็ช่วยดูหน่อยนะครับ นะฮะ ไปดูเอานะครับคำพิพากษาเป็นเรื่องที่ไม่ได้ปกปิดนะครับเป็นเรื่องเปิดเผยวิเคราะห์ได้ครับนะ ผมคอยดูเลยว่าไอ้หลายคนที่เคยให้ความเห็นว่ายกฟ้องยกฟ้องยกฟ้องวันนี้เป็นยังไงครับ นะฮะ วันนี้มีคนบางคนบอกว่าจากเดิมสะสมมา20 บาทวันนี้ทาง ราชการมีการคืนกำไรมอบดอกเบี้ยให้อีก6 บาท มีการจะมอบดอกเบี้ยในชั้นฎีกาให้อีกตลอดชีวิต จะสู้จริงเหรอ คำถามแรกที่บอกเลยว่าเอาเงินจากไหน มีเงินตัวเองไหมถามตรงๆเลย มีเงินไหม คุณน่ะผู้หญิงปากแจ๋วบางคนมีเงินไหมหรือว่าอาจจะต้องไปขอ ขอครับขอครับขอแม่จ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วยครับแม่จ๋าครับช่วยหนูด้วยหนูขอครับสักล้านหนึ่ง นะ ยังไม่พออีกหรือ สิ่งที่เกิดขึ้นนี่ยังไม่พออีกหรือ นะยังจะไปต่ออีกหรือ ยุให้ฎีกาต่อโอ้ยอย่าไปยุเลยครับ ผมจะบอกให้นะ แค่คืนนี้ก็เอาตีนไก่หน้าผากแล้วครับผมจะบอกให้ นะคืนนี้เอาตีนไก่หน้าผากได้เลยครับ วันนี้มีคนบางคนนะครับแต่งตัวอย่างกับพระเอกหนังเลยนะครับวันนี้ได้ถอดชุดออกหมด นะครับรับรองได้ครับถอดชุดออกหมด นะคุณยุพาสวัสดีครับคุณสาวรักษ์สวัสดีครับ นะครับ นะครับ คุณกู้ช่ายสวัสดีครับผมคุณเอลเดนนะครับ ไม่มีครับสำหรับตัวผมเลยนะคุณเอลเดนริงนะครับสำหรับผมผมขอฟันธงว่าไม่ได้รับการประกันตัวครับ ฟันธงว่าไม่ได้รับการประกันตัวไม่ได้ฟันธงว่ายกฟ้องนะเว้ย เพราะผมเชื่อว่าคดีนี้กลายเป็นคดีอุกฉกรรจ์ไปแล้วจากประมาทเป็นเจตนาฆ่าผู้อื่น มี แพ้แล้ว2 ศาล และ มีประชาชนสนใจจำนวนมากและกลัวหลบหนี นะครับนะผมบอกว่าจริงๆควรจะหุบปากได้แล้วก็หยุด แทนที่ไอ้คนบางคนผู้หญิงบางคนควรจะหุบปากแล้วก็หยุด แต่กลับไม่หยุด ยังคงพยายามพลาดออกมา คงพยายามที่จะบอกว่าเราเนี่ยนั้นเรายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่โอเคบริสุทธิ์ นะแต่วันนี้ สิ่งที่คุณควรทำมากที่สุดคือการกลับแล้วอยู่นิ่งๆ หุบปากสงบปากสงบคำนะครับสงบปากสงบคำ คุณวาสนาสวัสดีครับ วันนี้นะครับ